ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ สคอก้ารายงานสถิติของเฟอร์กิล ฟานไดค์เมื่อเขารับหน้าที่เป็นกัปตันทีมลิเวอร์พูลเล่นไปแล้ว สามสิบสอง ครั้ง ทีมชนะ ยี่สิบแปด ครั้ง ทีมเสมอ สี่ ครั้ง ทีมแพ้ ศูนย์ ครั้ง และย้ำเตือนอีกครั้งว่าฟานไดค์ไม่แพ้เกมพรีเมียร์ลีก เจ็ดสิบ เกมแรกที่สนามแอนฟิลด์ในสีเสื้อของสโมสรลิเวอร์พูล เชื่อว่าหลายๆคนคงเห็นด้วยอย่างแน่นอนกับตำแหน่งกัปตันคนใหม่อย่างเป็นทางการของฟานไดค์และหลายๆคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าคงจะไม่หนีไปไหนสำหรับหน้าที่ในการรับผิดชอบทีมต่อจากจอร์แดนเฮนเดอร์สัน สมควรและเหมาะสมอย่างยิ่งกับตำแหน่งนี้แล้วฟานไดค์คือคนที่เหมาะสมกับตำแหน่งนี้ที่สุดแล้วในทีมนี้ขอแสดงความยินดีอีกครั้งสำหรับหน้าที่อันทรงเกียรตินี้ครับกัปตันฟานไดค์ จากเด็กเก็บบอลข้างสนามในวันนั้นสู่การได้รับแต่งตั้งเป็นกัปตันทีมของสโมสรลิเวอร์พูลในวันนี้เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะได้ทันเห็นการเติบโตของเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนในทีมลิเวอร์พูลจากการได้ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ครั้งแรกในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ปี สองพันสิบหก ตอนนั้นเทรนต์อายุเพียงแค่ สิบแปด ปีเท่านั้น และเกมแรกที่เขาลงสนามก็คือเกมที่พบกับท็อตแนมฮอสเปอร์ในช่วงที่ สี่ ของ อี เอฟ แอล ครับ และจากนั้นตลอดระยะเวลาทุกๆเส้นทางของเทรนต์ก็อยู่ในสายตาของแฟนบอลเสมอ เขาไม่ใช่แบ็คขวาอาชีพ ตำแหน่งจริงๆของเขาก็คือมิดฟิลด์เบอร์หก แต่ด้วยโอกาสที่มาถึงเขาจึงต้องรับบทบาทในตำแหน่งแบ็คขวา และลากยาวมาจนประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเวลานี้ และกลายเป็นหนึ่งในแบ็คขวาแถวหน้าของโลกด้วยวัยเพียงแค่ ยี่สิบสี่ ปีเท่านั้นในตอนนี้ จริงๆถูกยกให้เป็นเบอร์หนึ่งของโลกมาแล้วในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา และมักที่ถูกเอาไปเปรียบเทียบกับฟูลแบ็คขวาคนอื่นๆเสมอ แต่ก็นั่นแหละตอนนี้เขาเองก็เป็นหนึ่งในแบ็คขวาที่ยอดเยี่ยมที่สุดอยู่ในเวลานี้ พรีวิวโปรแกรมลิเวอร์พูลในเดือนสิงหาคม ทริปเยือนสแตมฟอร์ดบริดจ์จะเป็นจุดเริ่มต้นของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ สำหรับลิเวอร์พูลระหว่างเดือนสิงหาคม รวมถึงโปรแกรมของทีมชายหญิงและอาคาเดมี่ ทีมของเจอร์เก้น คล็อปป์จะไปเยือนสิงห์บลูของมาริโซโปเชตติโนสำหรับเกมเปิดสนามในลีกสูงสุดของฤดูกาลใหม่ ในวันอาทิตย์ที่ สิบสาม สิงหาคม คิกออฟในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที การเตรียมทีมของพวกเขาสำหรับเกมดังกล่าวจะเป็นการอุ่นเครื่องในสิงคโปร์และเปรสตัน โดยทั้งสองเกมจะถ่ายทอดสดทาง แอล เอฟ ซี ที วี และ แอล เอฟ ซี ที วี Go เกมแรกลิเวอร์พูลจะพบกับบาเยิร์นมิวนิกที่สนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์ในวันพุธที่ สอง สิงหาคม คิกออฟในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ก่อนจะปิดท้ายซัมเมอร์ของพวกเขาด้วยการพบกับดาร์มสตัดท์น้องใหม่ของบุนเดสลีกาที่ดิฟเดล ในวันจันทร์ที่ เจ็ด สิงหาคม คิกออฟในเวลา หนึ่งนาฬิกาของค่ำคืนดังกล่าวตามเวลาประเทศไทย หลังจากพบเชลซีหงส์แดงจะรอคอยเกมแรกในบ้านของฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ โดยการรับมือบอร์นมัธที่แอนฟิลด์ในวันเสาร์ที่ สิบสี่ สิงหาคม คิกออฟในเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา และทีมของคล็อปจะปิดท้ายเดือนนี้ด้วยการไปเยือนนิวคาสเซิล ซึ่งเกมที่เซนต์เจมส์พาร์คมีกำหนดสำหรับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม คิกออฟ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที โดยโปรแกรมที่เหลือของทีมหญิงและอะคาเดมี่ติดตามได้ทาง ลิเวอร์พูล เอฟ ซี ดอท คอม ฟาน ไดค์คนล่าสุดเช็ครายชื่อกัปตันลิเวอร์พูลตั้งแต่ยุคแรก จอร์แดน เฮนเดอร์สันยุติบทบาท แปด ปีกับการเป็นกัปตันทีมลิเวอร์พูลหลังจากเขาย้ายไปอยู่อัลอิติฟากในลีกซาอุดิอาระเบีย โดยทางสโมสรได้แต่งตั้งเฟอร์กิล ฟาน ไดค์ขึ้นมาเป็นผู้นำหมายเลขหนึ่งคนใหม่ และมีเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ได้เป็นรองกัปตันทีม ย้อนกลับไปดูรายชื่อกัปตันหงส์แดงตั้งแต่ปี หนึ่งแปดเก้าสอง ในแต่ละทศวรรษนั้นมีใครบ้าง ยุค หนึ่งแปดเก้าศูนย์ แอนดรู ฮันนา หนึ่งแปดเก้าสองถึงหนึ่งแปดเก้าห้า ดันแคน แมคลีน หนึ่งแปดเก้าห้า จิมมี่ รอส หนึ่งแปดเก้าห้าถึงหนึ่งแปดเก้าเจ็ด จอห์น แมคคาร์นี หนึ่งแปดเก้าเจ็ดถึงหนึ่งแปดเก้าแปด แฮร์รี่ สเตอร์เรอร์ หนึ่งแปดเก้าแปดถึงหนึ่งแปดเก้าเก้า จอร์จ อัลลัน หนึ่งแปดเก้าเก้า บิลลี่ ดันลอป หนึ่งแปดเก้าเก้าถึงหนึ่งพันเก้าร้อย ยุค หนึ่งพันเก้าร้อย อเล็กซ์ เรสเบก หนึ่งพันเก้าร้อยถึงหนึ่งพันเก้าร้อยเก้า อาร์เธอร์ กอดดาร์ด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าถึงหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ เอเฟรม ลองเวิร์ด หนึ่งเก้าหนึ่งสองถึงหนึ่งเก้าหนึ่งสาม แฮร์รี่ โล หนึ่งเก้าหนึ่งสามถึงหนึ่งเก้าหนึ่งห้า เอเฟรม ลองเวิร์ด หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าถึงหนึ่งเก้าสองสอง หนึ่งเก้าสองศูนย์ ดอน แมคคินเลย์ หนึ่งเก้าสองสองถึงหนึ่งเก้าสองแปด ทอมโบมิโล หนึ่งเก้าสองแปดถึงหนึ่งเก้าสองเก้า เจมส์ แจ็คสัน หนึ่งเก้าสองเก้าถึงหนึ่งเก้าสามหนึ่ง หนึ่งเก้าสามศูนย์ ทอม แบทชอว์ หนึ่งเก้าสามหนึ่งถึงหนึ่งเก้าสามสี่ เออร์นี่ เบรนคินซอป หนึ่งเก้าสามสี่ถึงหนึ่งเก้าสามเจ็ด ทอม คูเปอร์ หนึ่งเก้าสามเจ็ดถึงหนึ่งเก้าสามเก้า แมตต์ บัสบี้ หนึ่งเก้าสามเก้าถึงหนึ่งเก้าสี่ศูนย์ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ วิลลี่ เฟแกน หนึ่งเก้าสี่ห้าถึงหนึ่งเก้าสี่เจ็ด แจ็ค บอมเมอร์ หนึ่งเก้าสี่เจ็ดถึงหนึ่งเก้าสี่เก้า ฟิล เทเลอร์ หนึ่งเก้าสี่เก้าถึงหนึ่งเก้าห้าสาม หนึ่งเก้าห้าศูนย์ บินโจน หนึ่งเก้าห้าสามถึงหนึ่งเก้าห้าสี่ ลอรี่ ฮิล หนึ่งเก้าห้าสี่ถึงหนึ่งเก้าห้าห้า บิลลี่ ลิดเดล หนึ่งเก้าห้าห้าถึงหนึ่งเก้าห้าแปด จอห์นนี่ วิลเลอร์ หนึ่งเก้าห้าแปดถึงหนึ่งเก้าห้าเก้า รอนนี่ มอแรน หนึ่งเก้าห้าเก้าถึงหนึ่งเก้าหกศูนย์ หนึ่งเก้าหกศูนย์ คิดไว้ หนึ่งเก้าหกศูนย์ถึงหนึ่งเก้าหกหนึ่ง รอน ยีส หนึ่งเก้าหกหนึ่งถึงหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ทอมมี่ สมิธ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ถึงหนึ่งเก้าเจ็ดสาม เอมลิน ฮิล หนึ่งเก้าเจ็ดสามถึงหนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ฟิล ทอมสัน หนึ่งเก้าเจ็ดเก้าถึงหนึ่งเก้าแปดหนึ่ง หนึ่งเก้าแปดศูนย์ แกรม ซูเนส หนึ่งเก้าแปดสองถึงหนึ่งเก้าแปดสี่ ฟิล นิว หนึ่งเก้าแปดสี่ถึงหนึ่งเก้าแปดห้า อารัน แฮนเซน หนึ่งเก้าแปดห้าถึงหนึ่งเก้าแปดแปด รอนนี่ วีแลน หนึ่งเก้าแปดแปดถึงหนึ่งเก้าแปดเก้า อารัน แฮนเซน หนึ่งเก้าแปดเก้าถึงหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ลอนนี่วีแลนหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ถึงหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง มาร์คไรท์ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งถึงหนึ่งเก้าเก้าสาม จอห์นบาร์หนึ่งเก้าเก้าสาม เอียนรัช หนึ่งเก้าเก้าสามถึงหนึ่งเก้าเก้าหก จอห์นบาร์หนึ่งเก้าเก้าหกถึงหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด พอลอินส์ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถึงหนึ่งเก้าเก้าเก้า เจมี่เรดแนป หนึ่งเก้าเก้าเก้าถึงสองพันสอง สองพัน ซามี่ฮูเปีย สองพันสองถึงสองพันสาม สตีเวนเจอราร์ด สองพันสามถึงสองพันสิบห้า สองพันสิบ จอร์แดนเฮนเดอร์สัน สองพันสิบห้าถึงสองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบ เฟอร์กิล ฟานไดค์ สองพันยี่สิบสาม ซีซั่นพิสูจน์ตัวจะเจ๋งหรือเจ๊ง ขอขอบคุณบทความจากคอลัมน์เด็กเกมบอลโดยยักษ์เดน ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษซีซั่นใหม่กำลังจะมาถึงแน่นอนว่ามันคือโอกาสครั้งใหม่ของนักเตะหลายคนด้วยเช่นกัน ลีกผู้ดีได้ชื่อว่าโหดหินและหนักหน่วง หลายคนเอาชื่อมาทิ้งที่นี่ อยู่ที่ว่าจะสามารถกลับมากอบกู้ตัวเองกลับมาในลีกอื่นได้หรือเปล่า ประโยคคลาสสิกที่ว่าต้องให้เวลานั้นก็เป็นไปได้ ฤดูกาลแรกผ่านไปเมื่อเข้าสู่ฤดูกาลที่สอง ควรจะพิสูจน์ตัวเองว่าคู่ควร คุ้มค่าตัว มีดีพอหรือจะอะไรก็ตามแต่ และฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ นี้เอง มีหลายคนที่ถึงเวลาแล้วที่จะต้องฉายแววออกมา ไม่อย่างนั้นอาจจะไม่อยู่กับสโมสรต่อไป เมื่อตลาดเปิดทำการอีกครั้ง เจดอน ซานโชจากแมนยูไนเต็ด เจ็ดสิบสาม ล้านปอนด์ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจ่ายให้กับดอร์ทมุนด์เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด สร้างความตื่นเต้นให้กับบรรดาเรดอาร์มี่จากผลงานอันยอดเยี่ยมของนักเตะในบุนเดสลีกาเยอรมัน แต่ทว่าผลงานยังห่างไกลจากความคาดหวังลิบลับ นั่นทำให้แข้งทีมชาติอังกฤษไม่แม้กระทั่งเป็นตัวจริงอย่างถาวรด้วยซ้ำ สถิติ สิบแปด ประตูจาก เจ็ดสิบเก้า เกมถือว่าน่าผิดหวัง แต่อย่างน้อยเราได้เห็นสัญญาณที่ดีเมื่อเจ้าตัวเองก็พยายามอย่างเต็มที่จากการซ้อมส่วนตัวเพื่อเค้นศักยภาพที่ยอดเยี่ยมกลับมาอีกครั้ง ความสามารถที่มีนั้นชัดเจน เพียงแต่มันยังถูกดึงออกมาใช้ไม่เต็มที่เท่านั้น และด้วยสัญญาณที่ว่าแฟนบอลเริ่มหมดความอดทนอยากให้ปีศาจแดงปล่อยออกไปซะ ปีนี้คงต้องแสดงอะไรสักอย่างแล้วล่ะ มาร์ค กูกูเรยาจากเชลซี ย้ายมาอยู่กับเชลซีพร้อมกับเสียงวิจารณ์อย่างหนักด้วยค่าตัวที่สูงถึง หกสิบสอง ล้านปอนด์ กับนักเตะที่แทบไม่ได้พิสูจน์อะไรเลย และเพิ่งทำได้ดีกับไบรตันเพียงเล็กน้อย แต่เข้าใจได้เพราะเจ้านายอย่างเกรแฮมพอตเตอร์ถูกดึงมาคุมสิงห์บลู และการดึงลูกน้องเก่าก็เป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นอยู่เสมอ ทว่าสิ่งที่สิงโตแห่งกรุงลอนดอนต้องเจอนั้น คือผลงานที่แย่ถึงแย่มาก เกมรุกใช้ไม่ได้ เกมรับก็ห่วย หลายครั้งมีส่วนทำให้ทีมเสียประตูจนโดนบรรดานักเตะเก่าและกูรูทั้งหลายด่าหนัก แฟนบอลบางส่วนที่คงต้องบอกว่าเป็นส่วนที่น้อยมากๆ ยังคงให้กำลังใจอยู่บ้าง แต่หากปีนี้ยังแย่อีกรับรองว่าแฟนบอลกลุ่มนั้นจะเข้าร่วมกับกลุ่มใหญ่ช่วยกันไล่ให้ทีมขายแน่นอน ริชาร์ลิซอนจากสเปอร์ น่าจะเป็นหนึ่งในนักเตะที่ถูกจัดว่าล้มเหลวมากที่สุดของการย้ายทีมเมื่อฤดูกาลที่แล้วเลยก็ว่าได้ หลังจากที่สเปอร์ยอมควัก ห้าสิบบวกสิบ ล้านปอนด์ดึงตัวมาจากเอเวอร์ตัน สองประตูอันน่าตื่นเต้นในเกมกับมาร์เซย์บวกกับอีกหนึ่งลูกในนัดเจอลิเวอร์พูลคือสามลูกที่กองหน้าชาวบราซิลทำได้ตลอดทั้งฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม กับสโมสร เรียกได้ว่าล้มเหลวโดยสิ้นเชิง มันแย่ถึงขนาดที่ว่าอันโตนิโอคอนเต้กุนซือไก่เดทองออกมาบอกว่ากองหน้าวัย ยี่สิบหก ปีมีฤดูกาลที่ห่วยแตก ข่าวนี้ก็ขึ้นอยู่กับแอนส์ พอสเตโคกลูว่าจะสามารถรีดผลงานของริชาร์ลิซอนได้ออกมาดีแค่ไหน โดยเฉพาะจำนวนประตูที่คงต้องเพิ่มขึ้นเป็นเท่าทวีคูณเลย มิคาโรโมริกจากเชลซี เชลซีพยายามอย่างหนักเพื่อดึงมิคาโรโมริกมาร่วมทีม ถึงขนาดยอมจ่ายหนักถึง แปดสิบแปด ล้านปอนด์เพื่อตัดหน้าคู่แข่งร่วมลีกอย่างอาร์เซนอล หลังเปิดตัวอย่างวูบวาบในเกมกับลิเวอร์พูลหลังจากนั้นก็แทบไม่มีอะไรเลย และตลอดทั้ง สิบเจ็ด เกมที่ลงเล่นนับตั้งแต่มาร่วมทีมในช่วงตลาดหน้าหนาว ไม่มีประตูให้แฟนๆได้เฮเลยแม้แต่ลูกเดียว อย่างไรก็ตามในช่วงปรีซีซั่นเจ้าตัวเริ่มใช้แววในการประสานงานกับนิโคล่าแจ็คสันกองหน้าคนใหม่ ทำให้แฟนบอลเริ่มฝันเห็นฟอร์มอันยอดเยี่ยมของสตาร์ชาวยูเครนผู้นี้ การมาของเมาริโซโปเชติโนที่ได้รับการยอมรับเรื่องของฝีมือ พอจะทำให้เห็นแสงสว่างว่าเขาจะสามารถดึงสิ่งที่ดีที่สุดของแข้งวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้ออกมาได้ในที่สุด ดาร์วิน นูนเญซจากลิเวอร์พูล สามสิบสี่ ประตูกับเบนฟิก้าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ทำให้ลิเวอร์พูลควักกระเป๋า แปดสิบห้า ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวร่วมทีมกับเป้าหมายให้มาเป็นความหวังใหม่ในแดนหน้า ในภาพรวมการทำได้ สิบห้า ประตูจาก สี่สิบสอง เกมในซีซั่นแรกกับสโมสรไม่ถือว่าเลวร้าย แต่การเล่นให้หงส์แดงยอมถูกคาดหวังมากกว่านี้ แถมทีมยังมีฤดูกาลที่ย่ำแย่ ไม่แม้แต่จะได้ไปเล่นในถ้วยใหญ่อย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นนี้ การมาของโคดี้กัคโปในช่วงตลาดหน้าหนาวยิ่งทำให้ดาร์วิน นูนเญซยิ่งกดดันว่าจะต้องทำผลงานให้ดี แต่ฟอร์มในช่วงปรีซีซั่นก็พอจะทำให้แฟนบอลได้อุ่นใจบ้าง แม้ว่าเจอร์เก้น คล็อปป์จะมีการพูดถึงเจ้าตัวว่าจะต้องช่วยบีบเกมตั้งแต่ในแดนหน้าเลย ซีซั่นนี้นูนเยสคงจะต้องพิสูจน์ตัวเองอย่างหนักในขณะที่สโมสรหวังจะกลับมาพังงานอีกครั้ง แน่นอนว่าประตูของนูนเยสคือสิ่งที่สโมสรต้องการ เพื่อที่จะประสบความสำเร็จในซีซั่นนี้ และหากไม่ได้อย่างที่หวังไม่แน่ว่าอาจจะมีกองหน้าคนใหม่เข้ามาทำหน้าที่แทนเขาก็ได้ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ